เดี๋ยววันนี้คาบบ่ายเราจะไปสอนคณิตศาสตร์กันอีกคาบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะหมดแล้วเป็น 6/4 โรงเรียนของเรามีทำเนียบบุคลากรนะครับ มีห้องรวงข้าวขึ้นไปเลย ตึกม่วงชั้น 3 ห้องของเรานะครับ พาไปไหนมาลูก ข้างบน ขึ้นมาชั้น 2 อันนี้ก็จะเป็นห้องโสตนะครับ เป็นห้องประชุม หรือว่าเอาไว้ใช้จัดการเรียนการสอน และชั้น 3 third floor ของเรานะฮะก็จะมีเด็กๆอยู่หน้าห้อง อันนี้จะเป็นห้องสำหรับเรียนวิทยาการหุ่นยนต์นะครับ ของเราอยู่ฝั่งโน้น มาแล้ว ปริยากรเต้นเหมือนใน TikTok ให้ดูหน่อยดิ 6/4
ยังไม่มา
6/4 มาแล้ว ผู้ถ่ายวิดีโออยู่ อุ้ยทำการบ้านกันด้วย คลาสนี้เป็นของม.6/1 วิทย์คณิตภาษาครับกำลังเรียนเรื่องการหาอนุพันธ์ derivative differentiation นะครับ แบบฝึกหัดก็มีทั้ง diff ธรรมดาครับ แล้วก็ diff เสร็จแล้วมีกำหนดจุด x ที่กำหนดจุดมาให้อีกครั้งหนึ่งนักเรียนก็ได้ลองหากันนะครับ มีทั้ง diff ผลคูณ diff ผลหาร diff ฟังก์ชันพหุนามธรรมดานะครับ นักเรียนก็ได้ลองลงมือทำปฏิบัติ แต่ว่านักเรียนห้องนี้โชคดีครับเขามี iPad กันหลายคน การเรียนการสอนก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรวจสอบกันได้ครับ ห้องนี้มีตังค์นะครับ ครูที่ปรึกษาเขาสวยด้วย แล้วก็นักเรียนก็สวยด้วยนะฮะเขาจะเปิด 2 จอพร้อมกันจอหนึ่งเป็น IXL อีกจอหนึ่งเป็น Good Note ครับ ก็อาศัยการคิดเลขจากอีกจอหนึ่งแล้วก็ไปพูดคำตอบลงใน blank ใน IXL นะครับ เพื่อตรวจสอบคำตอบของเขา สนุกมากครับ ไปชมกันเลย ลดลงไป 1 เหลือ ลบ ลบ ส่วน ลบ1ส่วน2อันนี้คือ diff นอก ต่อไป diff ใน diff ในวงเล็บได้อะไร diff ในวงเล็บ 2x diff ได้อะไร ได้2ใส่2คูณ2เข้าไปไม่คูณต่อด้านหลังสิลูกคูณ คูณ2 2กับ2เป็นไงกัน ตัดกันที่เหลือแทนค่า ถูกต้องห้ามไปตัดกับดีกรีนะ
อาจารย์ค่ะอันนี้ก็ใช้สูตรใช่ไหมคะ
diff ผลหารใช่ค่ะอันนี้ต้อง diff ผลหารล่าง diff บนลบบน diff ล่าง ข้อนี้ตอบ1ส่วน8แล้วมันของปรินทร์ตะกี้ได้ไหมปรินทร์ได้ไหม ข้อนี้อ่ะ diff นอก diff ใน ได้ไหมสุดหล่อ เจนจิลาสู้สู้
จะเขียนรูทยังไง
มันถอดได้แสดงคำตอบมันผิดไงลูก19ลบ5หนู
แสดงว่าคำตอบมันไม่ติดรูท
diff ได้อะไร
อ้าวหนูลืม
19ลบ5 19ลบ15เหลือ4 4ถอดรูทได้เท่าไหร่
อาจารย์หนูมีคำถามอันนี้ค่ะ
ถามว่า
อันเนี้ยทำยังไงคะ
1/4ลูก1/4ถูกไหม นั่นไง awesome
อาจารย์หนูจะมา diff ยังไงต่อ
diff ยังไงก็มอง
อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น 1ส่วน
diff ส่วน2 root x คูณ19
2 root x คูณ19เหรอ
จบข่าวคิดเลขเลย
คิดเลข
มันเป็น2ตัวคูณกันอยู่อ่ะ เราก็คิดแค่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ก็คิดแค่ตัวนี้ แทนค่าเท่ากับ x เป็น1 root 1ก็เท่ากับ1ใช่ไหมคะเป็น 1 ส่วน 2คูณ19ก็จะเป็น1ส่วน19ส่วน2อย่างนี้19ส่วน2
ก็เป็น 1 ส่วน 2คูณ เครื่องหมาย
เครื่องหมาย ลบด้วย
ลบก็ไปพิมพ์ ใช่แต่กี้มีเพื่อนคนหนึ่งก็ได้ข้อนี้แหละไปก็ พิมพ์กรอกในช่องเลยลบ19/2
แน่หนึ่ง อันนี้ก็แทนเหมือน
แวบมาช่วยเขาทำกิจกรรมนิดนึงครับ พอดีทางธนาคารไทยพาณิชย์สาขาใหญ่มาจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการออมเงินให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ณ ห้องโสตทัศนศึกษาโรงเรียนบ้านค่าย จึงแวบมาเป็นช่างภาพแล้วก็ record วิดีโอให้สักครู่ ที่เห็นอยู่เป็นนักเรียนห้องเรียน MEP กำลังนำเสนอความคิดของตนเอง เกี่ยวกับแนวคิดวิธีการออมเงินครับ
เราฝึกความเป็นนิสัยตัวเองว่าเราจดอย่างเช่นเราได้เงินมาแต่ละวันเราต้องเขียนแต่ละวันนะคะเพราะว่าเราจะไม่สามารถย้อนกลับไปทำได้
กลับมาสอนคาบ 4-5 ต่อครับ คลาสนี้เป็นคลาสของม.5/4 นักเรียนกำลังเรียนเรื่องการหาค่าของฟังก์ชัน โดยใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม IXL นะครับ วันนี้ติดไปให้ 3 ดาวก็คือ 3 แบบฝึกหัด ให้นักเรียนได้ลองมือทำ ลอกกันไม่ได้แน่นอนครับ เพราะระบบมีคลังข้อสอบในการสุ่มแบบฝึกหัด ให้นักเรียนได้ลงมือทำกิจกรรม นะครับ ลองดูบรรยากาศในห้องเรียนนะครับ เราก็เดินตรวจสอบนักเรียนไปเรื่อยๆครับฟังว่านักเรียนบ่นพึมพำอะไรบ้างมีคำถามตรงไหนที่
9 คูณ 3ได้เท่าไหร่ครับ 9 3 27
เขาจะกล้าถามเราบ้างนะครับ
เครื่องหมายเป็นอะไรครับ
รวมถึงเดินให้กำลังใจนะครับอันนี้กำลังใช้
อ๋อไม่เขียนได้เลย เออ
IXL นะครับในการตอบคำถาม
ยอด
เดินไปดูเรื่อยๆครับ ทุกคนก็จะมีรหัสของใครของมัน ทุกคนตั้งใจทำกิจกรรม
ก็คูณ 8 ลบ3ส่วน 2 คูณลบ 8 ลบ8 กับ
ลอกกันไม่ได้นะครับแต่ปรึกษากันได้ครับคนไหนที่เก่งหน่อยเพื่อนก็จะมาถามเยอะหน่อย
ลบ ลบคูณลบได้
อันนี้เป็นการ
บวกใช่ไหม8กับ 2ตัดกันเหลืออะไร
หาค่านะครับเติมในตารางแล้วก็ฝึกสร้างกราฟด้วยตนเอง
4 3คูณ4 ได้
นักเรียนก็จะคิดเลขกันอย่างสนุกสนาน เห็นกลุ่มที่อยู่ข้างหลังนะฮะ
3คูณ 4 12 12 ลบ4 เหลือ
ร่วมกันระดมความคิดเห็น collaboration เกิดในคลาสนี้แน่นอน
8 ตัวแรกได้ 8 ก่อน
คนที่เก่งแล้วก็จะเก่งยิ่งขึ้นไปครับ
ตัวต่อไปลบ 4ลบคูณลบได้
เพราะว่ามีเวทีได้สอนเพื่อนๆ ทำให้ตัวเองชำนาญและตกผลึกความรู้
4 กับ 2ตัดได้
ความรู้คงทนฝังแน่นมากยิ่งขึ้นครับ
3 คูณ2 ได้
ไม่หวงความรู้กัน
6ลบ 4 เหลือ
นะครับ แต่ว่าขั้นตอนนี้คุณครูก็ต้องอาศัยการเดินดูบ่อยๆหน่อยเนื่องจาก
ต่อไปเอา2ไปคูณลบคูณลบเป็น
นักเรียนบางคนเขาไม่กล้าที่จะถามนะครับบางทีเขาไม่กล้าที่จะเดินมาถามหรือยกมือแต่พอเราเดินเข้าไปใกล้ๆเขาอาจจะมากระซิบบอกว่าหนูไม่เข้าใจตรงนี้
2กับ 2เป็นไง ได้1 1 คูณ3 ได้ 3ลบ 4
ผมไม่เข้าใจตรงนี้ครับ
ลบ 1 แล้วมาลงกราฟ
ผมจะทำยังไงดีนะครับซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากสำหรับการจัดการเรียนรู้
โบนัสได้ไหม
เราไม่ควรจะทิ้งห้องเรียนไปไหนนะครับ
ได้นะ
แต่ว่าแวบๆไปเข้าห้องน้ำอะไรแบบนี้ได้นะฮะก็จะเห็นบรรยากาศที่หลากหลาย ทุกคนก็ตั้งใจทำของใครของมันครับ